ฮัลโหล
สวัสดีครับก็ อยู่กับผมเช่นเคย ใครวะไอผมเนี่ย ก็เป็นว่าอยู่กับผมแล้วกันผมมา Luxier รู้จักวะ
Luxier กากากันนะ
อือหือ วันผู้ปุ๊บก็แทงใจดำกูปั๊บเลย อยู่กับ palmterry เช่นเคยครับ palmterry งั่งงั่งครับ
คนที่การ์ดจอแรงกว่านะ
คนที่เล่นไครติส3ได้ครับ เออ ช่างแม่ง วันนี้เราอยู่กับเกมอะไรครับคุณ palmterry ใช่
Ghost Recon Future Soldier
เอาไม่ใช่ Dead Space 3หรอครับ
ใช้ Space 3ขี้เกียจเล่นแล้ว เดี๋ยวค่อยไปนั่งเล่นทีหลัง
เออโอเคได้
เล่น เดี๋ยวค่อยไปนั่งเล่นเคลียร์100%ทีหลัง
อือหือเอ้า ตัวเราตายตั้งแต่แรกเลยครับ
ไม่ใช่ตัวเราตัวเรานั่งอยู่ด้านหลังเบาะหลังเบาะหลัง
โอ้ แล้วนี่ใครเนี่ยคนยิงเราอ่ะ
อันนี้คือพวกเราเอง อันนี้คือเรานะครับ
อ่าฮะครับ แหม ตอนนี้เรากำลังเล็งศัตรูอยู่ครับสามหนึ่ง
two two
ปัง
เฮ้ยทำไมมึงเป็นคนกดยิงวะ
ก็กูหัวห้องอะครับ
กูยังไม่ได้กดมึงเลยอะ
ฮะ
มึงคือตัวไหนวะ
กูเป็นพระเอกครับ
กูก็เป็นพระเอกวะมุมกล้องอยู่ที่พระเอก
เออ
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ เลวร้ายโอเป็น sniper
ฮะ ไหน เอ้า
เนี่ยครับ
ไหน
เนี่ยครับตัววิ่งอยู่เนี่ย
เอาวิ่งไปแล้วคุณ palmterry วิ่งไปแล้วครับ ไว้ เอ้ย เอ้ย ยิงแหลกครับ พ่อแม่ไม่สั่งสอน เอ้าทำไมกูมากำบังอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
มึงกด spacebar ใช่ปะล่ะ
เปล่าไม่ได้กด เปล่ากูบอกมึงอะกูกดเอง เฮ้ยหวัดดี เอ้าพวกเดียวกันนี่หว่าตั้งยิงพวกตัวเอง
เดินมาดิแกหัวหน้าไม่ใช่
เออกูอยู่นี่ละ
กูกดนั่งไงวะ control
กูไม่อยากเจอสะพายอะไร
อย่ามึงตายนะเว้ยกูบอกให้ spoil ก่อน
เชอะกูเคยเล่นมาหน่อยหนึ่งแล้วล่ะ และจากนั้นมันก็ตรวจสอบ ระเบิดอะไรสักอย่างอยู่ทันใดนั้นเอง ก็แกะออกมาดู เฮ้ย มือถือใครวะ มือถือใครดังไม่ใครยิงโทรศัพท์มาวะเนี่ยโอ้ เมียกูเองหนีก่อนเร็วเดี๋ยวมีเมียเดี๋ยวเมียด่า ไปแล้วบ๊ายบาย แรงระเบิดของเมียกูนี่รุนแรงจริงๆเลย อือหือกูจุกเลย น่าจะเล่นกันสักสี่คน ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยอ่ะเซ็ง อือหือ แขนกู
ถ้าไม่มึงจะเกาะต่อไปหรือมึงจะโดดลงไปตาย
ถ้าเป็นกูอ่ะเกาะต่อไป
กูโดดต่อลงไปเว้ย
ทำไม
เพราะยังไงมันก็ตายแล้วเว้ย
ก็กูไม่รู้ว่ากูจะรอดหรือกูจะตายไง
ตายดีกว่า
กรรมไม่เอาครับผมต้องอยู่รอดครับไปหาเมียเดี๋ยวเมียด่า
มึงมีแฟนที่ไหนมึงยังไม่มีเหรอเมียมึงใครอะหมาเหรอ
ถุย ผมกำลังออกแบบโลโก้ใหม่อยู่ครับ
หมาอะไรไซบีเรียนวะ
เออชักจะเบื่อขี้หน้าคุณ palmterry แล้วครับ cast เกมกับมันตลอดเลย ไม่มีคนอื่นให้ cast เลย
ก็มึงไม่มีใครให้ชวนนี่อันนี้มันคนดีมันมีเยอะนะ
<laughs>
รับฝากขายของเนี่ยสายเกมฝากด้วยมีคนฝากอะไรอย่างนี้
เชอ
Major.
Gentlemen,
นี่มันฉากอะไรครับคุณ palmterry อธิบายดิในฐานะที่มึงเล่น
We loading up?
จบแล้ว
when we're done here,
ฮะไม่อัน นี้คือ
our unit's never been hit this hard before.
หน่วยเราอะ
ไอ้หน่วยเมื่อกี้อะ
I want you just take a minute,
หน่วยเมื่อกี้เราแค่เป็นโปรโตคอล เว้ย
share a word, say a prayer if that's your way.
แล้วทำไมโปรโตคอลทุกโปรโตคอลมันต้องตายหมดหาหมดเลยเนี่ย
We're good to go, sir.
ก็คือมันไปตรวจสอบ
All right then,
ระเบิด
let's go get these sons of bitches that did this.
ตรวจสอบหัวรบไง แล้วหัวรบมันติดระเบิดอยู่
Details will be on your MRTs.
ตู้มระเบิด
หัวรบนิวเคลียร์ขนาดย่อม
โอ้โห พูดแล้วผมก็ชักอยากเล่นโปรโตคอลของ Tomb Raider ขึ้นมาเลยครับ ซื้อยังไม่ได้ซื้อเลย
มันยังไม่มีให้จองไม่ใช่เหรอ
มีแล้วเซตอะมีมันแค่
เฟซมีขึ้นแล้วเหรอไม่เห็นขึ้นเลย
ไม่ติดบนหน้าร้านกูลองไป search ดูอ้าวมีนี่หว่า
ก็ในเว็บกูไม่เห็นมีเลย
คือมันต้องไป search ด้วย
The bomb that killed our men was headed for our southern border.
skip นะขี้เกียจดู
They paid a steep personal price to stop it.
เออ skip ไปดิ skip ยังไงอะครับ
If that's the cost we choose.
กด enter ดิ
เออ skip แล้ว เลือกปืนสินะครับ
The sensor picks up hostiles and pipe. If this goes to plan, you won't have to do much here.
ต้องใช้ MK48 ครับ
So you know what that means. Take extra ammo.
โอ้แม่งบังคับให้กูใช้ปืนกล
If it goes down, you want versatility and tight fire control.
อีกเจริญ
I recommend a Goblin with a red dot scope.
Current Contact โอเค
มันบังคับให้กูใช้ LMG อ่ะ
ช่างแม่ง
กูขอโซมิกเกียร์
กูมีปืนแค่นี้แหละกูโหลดลิงก์เล่นใหม่ เออ ไวๆครับมาม่าหมูสับด้วย
ขอแต่งปืนแป๊บ
จำผมไม่มีให้แต่งอะ
แต่งได้
cancel ไหนแต่งยังไง custom gear นี่หว่า แล้วจะแต่งยังไงเนี่ย เอามาโยกเล่นเหรอ
โอ้โห
แม่งล็อกอยู่อะแต่งไม่ได้
มันล็อกแค่บางอันไง กังวสงสัยเล่นไปเยอะแล้วมั้ง
ของกูล็อกหมดทุกอันเลยครับ อ๋อแล้วก็แต่งตรงนี้เอง แต่งมั่ว เพน เพน เอ้ย ทำไงวะ select select random แม่ง โอเคเรียบร้อยสวยงาม MK48 แบบประหลาดประหลาดก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ้ยกูไปแต่ง sidearm มั่ง custom gear random สวยงาม
อืม
เสร็จยังครับเนี่ย
เหลืออีกปืนหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่นานเว้ยไม่นาน
เดี๋ยวผมแต่งเซ็นเซอร์แม่งเลย
อยากแต่งก็แต่งมันถ้าท่านแต่งได้นะเว้ย
ครับเดี๋ยวผมจับเซ็นเซอร์แต่งงานกับแฟกครับ
เหรอ
เออดี ตัดฉากไปที่คุณเทอร์รี่ทำอาวุธเสร็จแล้วครับ